ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีและทักทายแฟนๆชาวลูกหนังทุกท่านกันด้วยครับ และในวันนี้เราก็กลับมาเจอกันเช่นเคยกับการวิเคราะห์ฟุตบอลของศุภชัย บอลเด็ดสำหรับเกมฟุตบอลที่ได้มีมาฝากกันประจำวันพฤหัสบดีที่ 2 พฤษภาคม 2567 นั้น ผมและทีมงานก็ได้มีเกมคู่เด็ดๆดังๆมาฝากกัน 5 คู่ด้วยกันเช่นเคย และกับโปรแกรมในวันนี้ครับสาวกของเกมฟุตบอลทั่วยุโรปก็ต้องไม่พลาดด้วยประการทั้งปวง เพราะก็จะเป็นเกมรอบรองชนะเลิศในศึกยูโรปาลีกและคอนเฟอเรนซ์ลีกที่ก็ได้มีให้ได้มาติดตามกัน ส่วนจะเป็นคู่ไหนกันบ้างนั้น เรามาตามลุ้นตามเชียร์กันเลยครับแต่ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะไปดูกับโปรแกรม ผมเองก็ขอไปสรุปกับผลงานแนวทางในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมากันก่อน ซึ่งผลของแนวทางในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา ก็จะมีเพียงแค่สโตร์มกราซเท่านั้นนะครับที่มาเข้าเป้าเข้าวินตามนัด โดยพวกเขาก็สามารถเอาชนะราปิดเวียนนาไปได้ด้วยสกอร์2-1 ก็จึงทำให้สโตร์มกราซนั้นก็สามารถคว้าแชมป์ออสเตรียคัพไปได้ในฤดูกาลนี้ ส่วนในคู่ใหญ่ของเรานะครับก็เป็นทางด้านเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็เป็นฝ่ายเปิดรังเอาชนะทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงไปก่อนด้วยสกอร์1-0 ซึ่งก็น่าเสียดายนะครับด้วยผลงานแบบนี้ก็จึงทำให้แนวทางของเราก็พลาดเป้าไป และพี่ๆท่านไหนนะครับอยากจะอัปเดตข้อมูลข่าวสารการก่อนเตะก็สามารถแอดไลน์มาได้เลยนะครับที่ Line ID @s74 ตัว หรือสามารถสแกน QR Code หรือลิงก์ที่ใต้ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับและสำหรับโปรแกรมทั้ง 5 คู่ที่ได้มีมาฝากกันในค่ำคืนนี้เกมคู่แรกครับเชลซีจะพบกับสเปอร์เกมคู่ที่ 2 โรม่าจะพบกับเลเวอร์คูเซ่นเกมคู่ที่ 3 โอลิมปิกมาร์กเซยจะพบกับทางด้านอตาลันตาเกมคู่ที่ 4 แอสตันวิลล่าจะพบกับทางด้านโอลิมเปียกอสและเกมคู่ที่ 5 ครับฟิออเรนติน่าจะพบกับทางด้านคลับบรูชและก่อนที่เราจะไปฟังแนวทางกันครับก็ขอฝากกันไว้ด้วยกับช่องทางการติดต่อ @s74 ตัวที่เราจะได้ใช้เป็นช่องทางในการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารกันเพิ่มเติมนะครับสำหรับในเกมคู่แรกนะครับเราก็จะมาเปิดหัวกันก่อนกับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ลอนดอนดาร์บี้โดยทางฝั่งเจ้าถิ่นสิงโตน้ำครามเชลซีพวกเขาก็จะเปิดสนามแซมฟอร์ดบริดจ์รับการมาเยือนของไก่เดือยทองสเปอร์ซึ่งกับราคาไม้กั้นก่อนเกมที่เปิดมาในคู่นี้ราคาก็เปิดมาอยู่ที่ปอปาตากลมครับซึ่งถ้าเราจะมาดูสถิติผลงาน head to head ในการเจอกันที่ผ่านมาแม้ว่าผลงานในช่วง 3 เกมหลังทั้ง 2 ทีมก็จะมีเกมที่สลับกันแพ้สลับกันชนะและก็มีเสมอกันไปแต่ทว่าผลงานภาพรวมในการเจอกันในช่วง 10 เกมที่ผ่านมานั้นก็เป็นทางฝั่งเจ้าถิ่นเชลซีที่พวกเขาก็ยังคงทำผลงานได้ดีกว่าครับเพราะจากสถิติผลงานที่ออกมาเชลซีก็ยังเก็บชัยชนะเหนือสเปอร์ไปได้ถึง 6 เกมโดยที่ก็จะมีเกมที่เสมอกันไปอีก 3 เกมและสเปอร์ก็เป็นฝ่ายเก็บชัยชนะไปได้อีกเกมซึ่งกับผลงานในการเจอกันในเกมนัดที่ผ่านมาผลก็ปรากฏว่าทัพสิงโตน้ำครามเชลซีก็ยังสามารถบุกไปเอาชนะไก่เดือยทองสเปอร์มาได้ถึงถิ่นด้วยสกอร์4-1 และเราก็มาดูผลงานภาพรวมของทางฝั่งเจ้าถิ่นกันก่อนนะครับซึ่งจากผลงานภาพรวมในช่วง 5 เกมที่ผ่านมาเชลซีก็ยังสามารถเก็บชัยชนะมาได้จากเกมที่เปิดรังถล่มเอเวอร์ตันไปได้ด้วยสกอร์6-0 มาได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นส่วนในผลงานที่เหลือก็เป็นการเสมอไป 2 เกมแล้วก็ยังเป็นเกมที่แพ้ไปอีก 2 เกมซึ่งกับผลงานใน 2 เกมหลังครับเชลซีก็ยังบุกไปแพ้กับทางด้านทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลมาด้วยสกอร์5-0 และก็ปิดท้ายด้วยการบุกไปแบ่งแต้มจากแอสตันวิลล่ามาได้อีกด้วยสกอร์2-2 แต่จะให้สังเกตดีๆนะครับแม้ผลงานของเชลซีจะไม่ดีในช่วง 5 เกมที่ผ่านมาก็ตามแต่ทว่าในเกมส่วนใหญ่นั้นก็จะเป็นเกมที่พวกเขาต้องออกไปเยือนนอกรังไปถึง 4 เกมครับส่วนผลงานของทางฝั่งทีมเยือนสเปอร์ในตอนนี้ ผลงานภาพรวมจาก 5 เกมที่ผ่านมา พวกเขาก็เก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่ 2 เกมเช่นกัน โดยก็จะมีเกมที่บุกไปเสมอกับทางด้านขุนค้อนเวสต์แฮมไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น และกับผลงานที่เหลือครับ พวกเขาก็ยังเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไป 2 เกมติด ให้ทั้งกับทางด้านนิวคาสเซิลยูไนเต็ดและอาร์เซนอล โดยถ้าเราจะมาดูสถิติผลงานในการเก็บกินราคาแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังจากเรทราคาที่เปิดมาในราคาปอปาตากลมแล้ว ทางฝั่งเจ้าถิ่นเชลซีในฐานะที่พวกเขาถูกมองว่าเป็นต่ออยู่ที่ราคาปอปาตากลม พวกเขาก็ยังสามารถทำกำไรให้นักลงทุนไปได้ถึง 49%จากเกมที่ลงสนามมาในทุกรายการ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนไก่เดือยทองสเปอร์ จากฐานะที่พวกเขาถูกมองว่าเป็นรองอยู่ที่ราคาปอปาตากลม พวกเขาเองก็ยังมีเกมที่สามารถทำกำไรให้นักลงทุนไปได้ถึง 51%เลยครับ แต่ทว่าถ้าเราจะมาดูเฉพาะผลงานในเกมพรีเมียร์ลีกแล้ว ทางฝั่งของสเปอร์ ถ้าพวกเขาอยู่ในสถานะที่เป็นรองที่ราคาปอปาตากลม เชื่อหรือไม่ครับว่าพวกเขาก็มีสถิติที่ออกมาที่ดีกว่า เพราะจากกราฟที่ออกมานั้นสเปอร์ก็ยังสามารถทำกำไรให้นักลงทุนจากราคานี้ไปได้ถึง 67% ถ้านับเฉพาะในเกมพรีเมียร์ลีกครับ เราก็มาดูทางด้านความพร้อมก่อนเกมของคู่นี้กันบ้างนะครับ ซึ่งในเกมคู่นี้ทางฝั่งเจ้าถิ่นเชลซี ก็จะขาดตัวผู้เล่นที่ยังคงมีการบาดเจ็บอยู่ด้วยกันถึง 13 รายได้แก่ เบนชีเวล คานี่ชูอูเมกา คริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคู เอนโซ เฟอร์นันเดส เลซี่โกชูกู เลวี่โควิล มาโลกุสโต ราฮิม เซอร์ลิง ลีสเจม โรเบิร์ต ซานเชส โรมิโอ ราเวีย เชียโกซิวา และเวสลีย์ โฟฟานา โดยในการจัดทัพครับ ก็คาดว่ากุนซือของพวกเขาอย่างทางด้านมาริซิโอ โปเชติโนก็น่าจะจัดทัพให้ลูกทีมมาในระบบ 4-2-3-1 โดยที่คู่เซนเตอร์มิดฟิลด์ในวันนี้ก็จะใช้งานทางด้านเทรเวอร์ ชโลบา ยืนปักหลักคู่กับบัวโนบานาชิล โดยที่จะมีคู่กองกลางตัวรับ ในวันนี้จะรับบทบาทหน้าที่โดยมอยเซส ไคเซโด และคอนดอร์ กาลเกอร์ ส่วนใน3ประสานแดนกลางตัวปั้นเกมนั้น ก็จะยังคงเป็นมิคาโล มูดิช โนนี่ มาดูกี้กับทางด้านโคพาเมอร์ โดยก็จะมีนิโคลัส แจ็กสันรับบทบาทเป็นหน้าที่หน้าเป้าตัวจบสกอร์เช่นเคยครับ ส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนไก่เดทองสเปอร์นั้น ในเกมนัดนี้ทางด้านกุนซืออย่างอังเกปอสเตโกคูก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานเหล่าบรรดาตัวผู้เล่นที่ยังคงมีการบาดเจ็บอยู่ด้วยกันถึง 7 รายได้แก่อัลไฟไวแมน เดสตินี อุโดกี เฟเซอร์ ฟอสเตอร์ มานอร์ โซโลมอน โอลิเวอร์ สคริป ไรอัน เซซิยง และทิโม แวร์เนอร์ ซึ่งในเกมนัดนี้ครับ ก็คาดว่าพวกเขาก็น่าจะมาระบบแผนเก่ง 4-3-3 โดยที่ 3 ประสานในแดนกลางนั้น ก็จะยังคงเป็นหน้าที่ของอีฟ บิซูมา ปาปซา และเจมส์ แมดิสัน ส่วนใน 3 ของแผงแนวรุกในวันนี้ ทางด้านซ้ายก็จะเป็นหน้าที่ของแบรนแนน จอห์นสัน ส่วนในกาบขวานั้น เดยัน คูลูเซฟสกี้ก็จะได้ลงออกซ้ายเป็นตัวจริง และในส่วนของศูนย์หน้าตัวเป้าในเกมนัดนี้ ก็จะยังคงเป็นหน้าที่ของซอนเฮอร์มิน กัปตันและดาวซัลโวประจำทีม ที่จะได้ออกซ้ายเป็นตัวจริงลงสนามล่าตาข่ายในเกมนัดนี้ครับ กับราคาไม่กั้นในเกมคู่นี้ก็ยังคงเปิดมาอยู่ที่ราคาปอปาตากลมนะครับ โดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำผลแทนในตอนนี้ ทั้ง 2 ทีมก็แทบจะมีอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำที่ใกล้เคียงกันเลยครับ และสำหรับกระแสที่ทางในฝากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้เอง กระแสที่ออกมาก็ได้มีการเอียงไปในทางฝั่งของเจ้าถิ่นมากกว่า แม้ว่าในเกมคู่นี้กับราคาที่เปิดมาอาจจะอยู่เพียงแค่ราคาปอปาตากลมก็ตาม แต่ถ้าเราจะมาเทียบกับสถิติผลงานแล้ว แม้ว่าผลงานภาพรวมของทั้งคู่อาจจะทำได้ไม่ดีมาด้วยกัน แต่ถ้าเราจะมาเจาะดูเฉพาะผลงานในการเฝ้ารังแล้ว ทางฝั่งเชลซีก็ยังคงมีผลงานที่เป็นจุดแข็งกับเกมในรังของพวกเขาเลยนะครับ เพราะจากสถิติผลงานในรัง 5 ใน 6 เกมหลัง เชลซีก็ยังสามารถเก็บชัยชนะมาได้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเกมที่เจอกับทางด้านนิวคาสเซิลหรือทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แถมกับผลงานในเกมนัดก่อน พวกเขาก็ยังเปิดรังถล่มทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันมาได้เบาๆถึง6-0 ซึ่งกับผลงานที่ออกมาถ้าเทียบกับทางฝั่งสเปอร์แล้ว มันก็ยังคงต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับ เพราะสเปอร์เองพวกเขาก็เพิ่งจะบุกไปโดนทางด้านนิวคาสเซิลถล่มมาถึง 4 ประตู แถมก็ยังยิงคืนทางฝั่งเจ้าถิ่นไม่ได้เลยอีกต่างหาก และด้วยผลงานของสเปอร์ที่ยังคงเป็นจุดอ่อนของพวกเขากับเกมนอกรังแบบนี้แล้ว ในมุมมองของผมเองผมก็ยังคงมั่นใจว่าทางฝั่งเจ้าถิ่นเชลซีก็น่าจะเป็นฝ่ายเปิดรังเบียดเอาชนะสเปอร์ไปได้ไม่ยาก กับสกอร์ที่คาดในเกมคู่นี้ผมก็ให้จบไปที่สกอร์2-1 ครับ ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ ผมก็ขอชี้ชัดไปที่สิงโตน้ำเงินครามเก็บ 3 คะแนนในรังได้ครับ เกมคู่ที่ 2 เราก็จะมาอยู่กันที่ศึกยูโรปาลีกรอบรองชนะเลิศคู่แรก โดยในเกมนัดนี้ครับ ทางฝั่งเจ้าถิ่นทัพหมาป่าแห่งกรุงโรมอย่างโรม่า พวกเขาก็จะเปิดรังสนามซาดิโอลิมปิโก รับการมาเยือนของแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันอย่างทัพห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นซึ่งกับราคาไม่กั้นที่เปิดมาในเกมคู่นี้ก็เปิดมาอยู่ที่ราคาปอปาตากลมครับสำหรับผลงานภาพรวมในช่วง 5 เกมที่ผ่านมาของทางฝั่งเจ้าถิ่นนั้น ผลงานที่ออกมาแม้ว่าพวกเขาจะมีสะดุดแพ้กับทางด้านโบโลญญาไป 1 เกม แต่ทว่าในผลงาน 4 เกมที่เหลือ พวกเขาก็ยังคงไม่แพ้ใคร แถมก็ยังสามารถเก็บชัยชนะมาได้ถึง 3 เกม และกับผลงานในช่วง 2 เกมที่ผ่านมา มันก็ยังเป็นเกมนัดเยือนด้วยกันทั้งคู่ครับ ที่ทางฝั่งโรม่าก็บุกไปเอาชนะอูดิเซ่มาได้สกอร์2-1 และก็ยังปิดท้ายด้วยการบุกไปแบ่งแต้มจากทางด้านนาโปลีมาได้อีกด้วยสกอร์2-2 ก็จึงทำให้ผลงานภาพรวมประตูได้เสียในช่วง 5 เกมหลัง พวกเขาก็ยังยิงไปได้ 8 ประตู และก็เสียไปอีก 5 ประตูครับ ส่วนผลงานของทางฝั่งทีมเยือนแชมป์บุนเดสลีกาในตอนนี้ แม้ว่าพวกเขาจะเคยมีผลงานที่สามารถเก็บชัยชนะมาได้ถึง 8 เกมติดต่อกัน แต่ทว่าถ้าเรามาดูผลงานใน 3 เกมหลัง พวกเขาก็กลับสะดุดเสมอให้กับคู่แข่งไปทั้ง 3 เกมเลยครับ โดยผลงานก็มีเกมที่บุกไปเสมอกับทางด้านทัพขุนค้อนเวสต์แฮมมาด้วยสกอร์1-1 เกมต่อมาก็บุกไปแบ่งแต้มกับเสือเหลืองบรูเซียดอร์ทมุนด์มาอีกด้วยสกอร์1-1 เช่นกัน และแถมก็ยังปิดท้ายด้วยการเปิดรังเสมอกับทางด้านทัพม้าขาวสตุ๊ตการ์ทไปด้วยสกอร์2-2 ก็จึงทำให้ผลงานสถิติที่ออกมา พวกเขาก็เก็บชัยชนะไปได้ 2 เกม แล้วก็ยังมีเกมที่เสมอไปทั้งหมด 3 เกม และกับผลงานประตูได้เสียในช่วง 5 เกมที่ผ่านมาครับเลเวอร์คูเซ่นก็ยังยิงไปได้ 11 ประตู และก็เสียไปเพียงแค่ 4 ประตูเท่านั้นสำหรับสถิติผลงาน Head to Head ที่ทั้งคู่เคยเจอกันมาในเกมยุโรปนั้นสถิติที่ออกมาก็มีอยู่กันถึง 7 เกมครับ ผลงานก็เป็นทางฝั่งโรม่าที่ก็สามารถเอาชนะไปได้ถึง 2 เกม โดยก็มีเกมที่เสมอกันไปถึง 4 เกมด้วยกัน ซึ่งกับผลงานในการเจอกันในเกมนัดล่าสุดครับเลเวอร์คูเซ่นก็เป็นฝ่ายเปิดรังเสมอกับทางด้านทัพหมาป่าโรม่าไปด้วยสกอร์0-0 เราสลับตัดมาดูทางด้านความพร้อมก่อนเกมของคู่นี้กันบ้างนะครับ ซึ่งในเกมคู่นี้ทางฝั่งเจ้าถิ่นก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานเมเมตเซลิกแบ็คขวาชาวตุรกี ที่ยังคงติดโทษแบนจากใบแดงในรอบที่ผ่านมา โดยที่ในเกมนัดนี้ครับกุนซืออย่างทางด้านดานิเล่เดลซี่ก็น่าจะจัดทัพให้ลูกทีมมาในระบบ 4-3-3 โดยที่ในแดนกลางตัวปั้นเกมในนัดนี้ครับพวกเขาก็ใช้งานทางด้านลอเรโซ ไปกินีไบรอัน คริสตันเต้และเลนโด ปราเดสลงสนามเป็นสามประสานคอยปั้นเกมสนับสนุนสามประสานในแดนหน้าในเกมนัดนี้อย่างเซฟาน เอลชาลาวี เปาโล ดีบาล่าและแทมมี่ อับราฮัมส่วนทางด้านฟากฝั่งทีมเยือนครับจากรายงานล่าสุดที่ได้รับมาพวกเขาก็ไม่มีปัญหาตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนแต่อย่างใดโดยในเกมนัดนี้ครับชาบี้ อลอนโซกุนซือของพวกเขาก็น่าจะจัดทัพให้ลูกทีมมาในระบบ 3-4-2-1 โดยที่กองกลางตัวหลักในวันนี้ก็จะได้ลงสนามกันอย่างครบครันหลังจากที่บางรายก็ได้พักมาจากเกมลีกในนัดที่ผ่านมาโดยที่ในเกมนัดนี้ก็จะมีทั้งกรานิต ชากาเอเซเกล ปลาซิออส เจเรมี่ ฟิมปง อเรฮันโด กริมาโด ฟอเรียน ไวส์ อามีน อาลีและศูนย์หน้าอย่างวิกเตอร์ โบนิเฟสสำหรับราคาเมกันในเกมคู่นี้ก็เปิดมาที่ราคาปอปาตากลมครับโดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำผลแทนในตอนนี้ก็เป็นทางฝั่งทีมเยือนครับที่พวกเขาก็ได้อัตราการจ่ายราคาค่าน้ำที่น้อยกว่าซึ่งก็อยู่ที่ราคา 1.88 และกับกระแสและทิศทางในฟากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้กระแสที่ออกมาก็ได้มีการปรับตัวมาในราคาที่จะออกมาเสมอกันมากกว่าในตอนนี้ครับซึ่งก็ต้องยอมรับนะครับว่าผลงานของทางฝั่งทีมเยือนเลเวอร์คูเซ่นในฤดูกาลนี้ผลงานของพวกเขาก็ยังทำผลงานได้เซอร์ไพรส์เอามากๆแต่ทว่ากับผลงานในช่วงนี้เองครับที่ทางฝั่งของเลเวอร์คูเซ่นก็มักจะมีเกมที่สะดุดเสมอไปเป็นส่วนใหญ่ซึ่งก็ดูได้จากผลงานใน3เกมหลังที่พวกเขาก็ยังสะดุดเสมอติดต่อกันมาถึง3เกมติดและด้วยในเกมนั้นนี้ครับที่ความได้เปรียบก็น่าจะตกไปอยู่ทางฝั่งเจ้าถิ่นโรม่ามากกว่าซึ่งก็ทำให้มุมมองของผมก็ยังคงมองว่าเจ้าถิ่นโรม่าก็ยังคงมีจุดแข็งกับผลงานในการเฝ้ารังและกับเรทราคาที่เปิดออกมาให้ทางฝั่งทีมเยือนไปต่ออยู่แบบนี้ทางที่ดีก็อยู่ทางฝั่งเจ้าถิ่นน่าจะเน้นกว่าครับเพราะอย่างน้อยๆถึงแม้ว่าทางฝั่งเจ้าถิ่นอาจจะเอาชนะทางเลเวอร์คูเซ่นในเกมนัดนี้ไม่ได้แต่ผมก็ยังคงมั่นใจครับว่าพวกเขาก็คงจะไม่แพ้คารังให้กับเลเวอร์คูเซ่นในเกมนัดนี้ไปอย่างแน่นอนดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ผมก็ขอชี้ชัดไปที่ยูทัพมาป่าโรม่าผลงานดีมีการันตีได้ละครับ มากันที่เกมคู่ที่ 3 กับศึกยูโรปาลีกรอบรองชนะเลิศอีกคู่ โดยในเกมนี้ครับ เจ้าถิ่นโอลิมปิกมาร์เซย์พวกเขาก็จะเปิดสนามสตาร์ทเวโรโดม รับการมาเยือนของทีมหญิงชราอตาลันตาซึ่งกับราคาเมกันที่เปิดมาในเกมคู่นี้ก็เปิดมาอยู่ที่ราคาเสมอกันครับ ซึ่งถ้าเราจะมาดูผลงานของทางฝั่งเจ้าถิ่นโอลิมปิกมาร์เซย์ในตอนนี้ ผลงานจาก 5 เกมที่ผ่านมา พวกเขาก็ยังสามารถเก็บชัยชนะไปได้ 2 เกม โดยก็มีเกมที่เสมอไป 2 แล้วก็มีแพ้ไปอีก 1 เกมครับ ซึ่งกับผลงานใน 2 เกมหลัง มันก็ยังเป็นเกมในรังที่พวกเขาก็เปิดรังเสมอกับทางด้านนีซมาด้วยสกอร์2-2 แล้วก็แถมด้วยปิดท้ายด้วยการเปิดรังเอาชนะลองมาด้วยสกอร์2-1 ก็จึงทำให้ผลงานประตูได้เสียในช่วง 5 เกมที่ผ่านมา พวกเขาเองก็ยังคงยิงไปได้ 8 ประตู และก็เสียไปอีก 7 ประตูครับสำหรับผลงานของทางฝั่งทีมเยือนอตาลันตาในตอนนี้ ก็ถือว่าผลงานก็กำลังอยู่ในช่วงที่ดีของพวกเขาเลยนะครับ เพราะจากผลงานในช่วง 3 เกมหลังสุดอตาลันตาก็ยังเอาชนะมาได้ทั้งมอนซาฟิออเรนติน่าและเอมโปลี โดยที่ผลงานที่เหลืออีก 2 เกมครับก็ยังเป็นเกมที่พวกเขาก็เปิดรังเสมอให้กับทางด้านเวโรนาและแพ้กับทางด้านหงแดงลิเวอร์พูลมาในเกมยูโรปาลีกในบ้านในนัดที่ผ่านมา และด้วยผลงานแบบนี้เองครับก็จึงทำให้ผลงานประตูได้เสียในช่วง 5 เกมที่ผ่านมาอตาลันตา ก็ยังยิงไปได้ 10 ประตู และก็เสียไปอีก 5 ประตู และที่สำคัญกับผลงานในเกมนัดเยือนในช่วง 5 เกมหลังอตาลันต้าก็ยังสามารถเก็บ clean sheet มาได้อีก 2 เกมครับสำหรับในส่วนของ line up ในเกมคู่นี้นั้น ทางฝั่งเจ้าถิ่นโอลิมปิกมาร์เซย์พวกเขาก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านซามูเอลชิโก้กองหลังตัวหลักที่ยังคงติดโทษแบนและจะหมดสิทธิ์ลงสนามในเกมนัดนี้ครับโดยในส่วนของตัวผู้เล่นที่ยังคงมีการบาดเจ็บอยู่นั้น ทางฝั่งเจ้าถิ่นก็ยังคงมีอยู่ด้วยกันถึง 5 รายได้แก่ บาโมเมตา บิลานาดี แชนเซล เอมเบบา แกงแตงแม็กแลง และวารองแตงลงเชียส่วนในการจัดทัพครับ ก็คาดว่ากุนซือของเขาอย่าง ชองรุยกาเซ ก็น่าจะจัดทัพให้ลูกทีมมาในระบบ 4-2-3-1 โดยที่บทบาทมิดฟิลด์ตัวรับในวันนี้ พวกเขาก็จะส่งทางด้าน จอดองแวเลตู ยืนทำหน้าที่ร่วมกับทางด้านปาบเก โดยที่จะมี3ประสานตัวทำเกมกองกลางอย่างทางด้านปีแอร์เอมลิกโอบาเมยอง อิสมาลาซา และอามีนฮาริสโดยที่ตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าตัวจบสกอร์ในนัดนี้ พวกเขาก็ยังคงเลือกใช้งานฟาลิสมูเบยาศูนย์หน้าชาวแคเมรูน ที่ในฤดูกาลนี้ก็สามารถกดประตูให้ทีมไปแล้วที่ 3 ประตูครับ ส่วนทางด้านฝากฝั่งทีมเยือนทัพหญิงชราอตาลันต้านั้น ในเกมนัดนี้พวกเขาก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานเซนเตอร์แบ็กชาวสวีเดนอย่างอิซักไฮที่ยังคงติดโทษแบนอยู่ ส่วนในรายของทางด้านเอมิลโฮมและราฟาเอลโตลอยนั้น ทั้งคู่ก็จะยังคงหมดสิทธิ์ลงสนามช่วยทีมเช่นกัน เนื่องจากยังคงมีปัญหาการบาดเจ็บอยู่ โดยที่ในเกมนัดนี้ครับกุนซือของพวกเขาอย่างแจนเปียโลกาสเปรินีก็น่าจะจัดทัพให้ลูกทีมมาในระบบแผนเก่ง 3-4-2-1 โดยที่คู่กองกลางแกนหลักนั้น พวกเขาก็จะวางทางด้านมาริโอปาราซิสยืนคู่กับเอเดซัน โดยจะมีแผนมิดฟิลด์ตัวรุกอย่างอาเดโมล่าลูกมัน ยืนคอยประสานงานทำเกม ร่วมกับทางด้านเทิร์นโคฟไมเนอร์ตัวรุกชาวฮอลแลนด์ และก็จะเป็นทางด้านจาลูก้าสกามากาที่จะได้ลงสนามออกสตาร์ทเป็นตัวจริงคอยล่าตาข่ายในเกมนัดนี้ครับ กับราคาไมกันในเกมคู่นี้ rate ราคาก็เปิดมาอยู่ที่ราคาเสมอกันครับ โดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำของแทนในตอนนี้ ก็เป็นทางฝั่งเจ้าถิ่นโอลิมปิกมาร์เซย์ที่พวกเขาก็ได้อัตราการจ่ายราคาค่าน้ำที่น้อยกว่า ซึ่งก็อยู่ที่ราคา 1.82 แต่กับกระแสที่ได้มีการปรับตัวในฝั่งต่างประเทศในตอนนี้ ทั้ง 2 ทีมก็แทบจะมีกระแสในการปรับตัวที่เท่ากันเลยนะครับแม้ว่าทางฝั่งเจ้าถิ่นโอลิมปิกมาร์เซย์พวกเขาก็อาจจะได้เปรียบกับการได้เล่นในรังในเกมนัดนี้ แต่ถ้าเรามาดูดีๆกับผลงานของพวกเขาที่ออกมาแล้ว มันก็ไม่ได้มีความสม่ำเสมอเท่าไหร่เลยนะครับ แม้ว่าในรอบที่ผ่านมาโอลิมปิกมาร์เซย์อาจจะผ่านเบนฟิก้ามาได้ก็จริง แต่พวกเขาก็ต้องลุ้นกันแบบหืดจับ จนถึงขั้นต้องดวลจุดโทษกันเลยทีเดียวครับ แต่ในขณะที่ทางฝั่งทีมเยือนอตาลันต้ากับผลงานในรอบที่ผ่านมานั้น พวกเขาก็ถือว่าทำผลงานได้ดีมากๆเลยทีเดียว เพราะทางฝั่งอตาลันต้าก็ยังสามารถผ่านทีมแกร่งอย่างหงส์แดงลิเวอร์พูลมาได้ และในเกมนั้นนี้เองครับที่ราคาก็ยังคงเปิดมาอยู่ที่ราคาเสมอกัน ก็จึงอาจจะทำให้ในเกมคู่นี้ก็มีสิทธิ์ที่จะจบลงด้วยผลเสมอสูง และกับการคาดการณ์แม้ว่าในมุมมองของผมก็ยังคงคิดว่าเกมคู่นี้ก็อาจจะมีสิทธิ์ที่จะจบลงด้วยผลเสมอกัน แต่ทางที่ดีนั้นผมก็ขอแนะนำให้อยู่ทางฝั่งทีมเยือน ในราคาที่รองทางฝั่งเจ้าถิ่นโอลิมปิกมาร์เซย์ไปที่ราคาปอปาตากลมน่าจะมีโอกาสที่จะสามารถเก็บกินราคาได้มากกว่าในเกมนั้นนี้ครับ ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ ผมก็ขอชี้ชัดไปที่ยูอตาลันต้าลุ้นมันกว่าครับ เกมในคู่ที่ 4 เราก็มาอยู่กันกับศึกยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบรองชนะเลิศคู่แรก โดยทางฝั่งเจ้าถิ่นสิงห์พยองแอสตันวิลล่าพวกเขาก็จะเปิดสนามวิลล่าพาร์ครับการมาเยือนของโอลิมเปียกอสจากกรีซซึ่งกับราคาไม้กั้นก่อนเกมที่เปิดมาในคู่นี้ก็เปิดมาอยู่ที่ราคา 1 ลูกควบ 1 ลูกครึ่งครับและแม้ว่าทั้งคู่จะไม่เคยเจอกันมาก่อนในเกมยุโรปก็ตาม แต่ถ้าเราจะมาดูสถิติผลงานของทางฝั่งเจ้าถิ่นในตอนนี้แล้ว ผลงานจาก 5 เกมที่ผ่านมาแอสตันวิลล่าก็ยังสามารถเก็บชัยชนะมาได้ 3 เกม โดยที่ในผลงานที่เหลือก็มีเกมที่บุกไปแพ้กับทางด้านลิวมาในเกมรอบที่ผ่านมา และก็ยังเปิดรังเสมอกับทางด้านเชลซีมาในเกมนัดล่าสุดมาด้วยสกอร์2-2 ครับ แต่ทว่าถ้าเราจะมาดูผลงานกับเฉพาะเกมเฝ้ารังแล้ว ผลงานของแอสตันวิลล่าก็ยังถือว่าทำผลงานได้ออกมาดีพอสมควรเลยครับ ก็เพราะว่าจากในช่วง 5 เกมหลัง พวกเขาก็ยังสามารถเก็บชัยชนะไปได้ 3 เกม แล้วก็มีเสมอไปอีก 2 เกม และกับสถิติผลงานที่สำคัญของพวกเขาในตอนนี้ก็คือแอสตันวิลล่าก็มักจะยิงประตูในรังไปได้ 2-3 ประตูขึ้นไปแทบจะตลอดทุกเกมเลยครับ ส่วนผลงานของทางฝั่งทีมเยือนโอลิมเปียกอสเอง ผลงานจาก 5 เกมที่ผ่านมาก็ถือว่าผลงานพวกเขาก็ไม่ได้ขี้เหร่เลยครับ เพราะจากสถิติที่ออกมานั้น พวกเขาก็ยังสามารถเก็บชัยชนะมาได้ถึง 3 เกม โดยที่ก็มีเสมอไป 1 แล้วก็แพ้ไปอีก1เกม และถ้าเราจะมาดูผลงานกับเฉพาะในเกมนัดเยือนของทางฝั่งโอลิมเปียกอสเองแล้ว ผลงานของพวกเขาในช่วงหลังๆ ก็ยังถือว่ามีเกมที่สะดุดไปเยอะอยู่พอสมควรเลยครับ เพราะจากสถิติที่ออกมาโอลิมเปียกอสก็เก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่ 2 เกม โดยที่ก็มีเสมอไป 1 เกมแล้วก็แพ้ไปอีก2 เกม และด้วยผลงานแบบนี้เองก็จึงทำให้ผลงานในการเก็บกินราคาแฮนดิแคปเอเชียในเกมนัดเยือนใน 2 เกมหลัง พวกเขาก็ยังเป็นฝ่ายที่ทำให้นักลงทุนเจ๊งกับเรทราคาไปทั้ง 2 เกมเลยครับ เราสลับตัดมาดูทางด้านความพร้อมก่อนเกมของคู่นี้กันบ้างนะครับ ซึ่งในเกมนัดนี้สิงห์พยองเจ้าถิ่นแอสตันวิลล่าพวกเขาก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานอเล็กซ์โมเรโน บูบากากามารา เอมิเลียโน มาติเนส เอมิเลียโน บูเอนเดีย จาคอบ แรมซี่ คอร์ดนี่ ฮาวส์ นิโคโล ซานิโอโล ไทรอน มิง และยูริ เตเลมอง โดยที่ในการจัดทัพครับ ในเกมนัดนี้ก็คาดว่าอูไน เอเมรี่ก็น่าจะจัดทัพให้ลูกทีมมาในระบบ 4-4-2 ซึ่งในเกมนัดนี้ครับ มอร์แกน โรเจอร์ และจอห์น ดูราน ดาวรุ่งของทีมอาจจะได้ลงสนามออกซ้ายเป็นตัวจริงในเกมนัดนี้ครับ โดยในที่ตัวหลักๆ ที่ยังคงหลงเหลืออยู่นั้นก็จะลงสนามกันอย่างครบครัน ไม่ว่าจะเป็นทางด้าน เปาตอเลส เอสลีคอนซา จอห์น แม็กกิน ดักลาส ลุย ริออน ไบลี่ และศูนย์หน้าตัวความหวังในเกมนัดนี้อย่าง โอลี่ วัตกิน ส่วนทางด้านฝากฝั่งทีมเยือนโอลิมเปียกอสครับ ในเกมนัดนี้จากรายงานที่ได้มา พวกเขาก็ยังคงมีตัวผู้เล่นที่ยังคงมีการบาดเจ็บอยู่ด้วยกันถึง 5 รายได้แก่ อันเดรส เอนตอย บองดิยูกา ฟาดิกา โดรอน ไรเดอร์ เซฟาน โจเวติช และวิเซนเต้ ไอโบรา โดยที่ในเกมนัดนี้ครับ ก็คาดว่ากุนซือของพวกเขาอย่างโชเซ่ หลุย เมนดิลิบา ก็น่าจะจัดทัพให้ลูกทีมมาในระบบ 4-3-3 โดยที่ 3 ประสานมิดฟิลด์ในแดนกลางในเกมนัดนี้นั้น พวกเขาก็ยังคงใช้งานอันเดร ฮอตา ซิควินโย และซานดิเอโก เฮเซ ซึ่งในส่วนของ3ประสานแดนบนในเกมนัดนี้ ก็ยังคงเป็นหน้าที่ของคอสแตนตินอฟ ฟาตูนิส ดานิเอล โพเดนส์ และศูนย์หน้าดาวซัลโวประจำทีมอย่างอายุบ เอลคาบี กับราคาไม้กั้นที่เปิดมาในเกมคู่นี้ ราคาก็ยังคงอยู่ที่ราคา 1 ลูกควบ 1 ลูกครึ่งนะครับ โดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำผลแทนในตอนนี้ ทั้ง 2 ทีมก็แทบจะมีอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำที่แทบจะเท่ากันเลยครับ ซึ่งก็ต้องบอกเลยนะครับว่าชื่อชั้นและขุมกำลังของทางฝั่งทีมเยือนอย่างโอลิมเปียกอสนั้น พวกเขาก็ยังคงเป็นรองทางฝั่งเจ้าถิ่นในทุกๆทาง แถมในเกมนั้นนี้เองครับก็ต้องออกมาเยือนทางฝั่งของแอสตันวิลล่าก่อนอีกด้วย ยิ่งก็น่าจะทำให้พวกเขาก็น่าจะเสียเปรียบหนักเข้าไปอีก และถึงแม้ว่าผลงานของทางฝั่งโอลิมเปียกอสเองจะยังเอาชนะคู่แข่งมาได้ 2 จาก 5 เกมหลังก็ตาม แต่ทว่าถ้าเรามาดูผลงานกับเกมนัดเยือนแล้วโอลิมเปียกอสก็แทบจะไม่สามารถการันตีกับการเก็บชัยชนะ หรือแม้กระทั่งการันตีประตูในเวลาที่เจอกับทีมใหญ่ๆได้เลย และกับผลงานในช่วงนี้เองครับที่แนวรุกของทางฝั่งเจ้าถิ่นอย่างแอสตันวิลล่านั้นก็ยังคงกำลังเข้าฝักเข้าฟอร์มแบบโหดจัดๆเลย ซึ่งผมเองครับก็ยังคงมองว่าแม้กับเรทราคาที่เปิดออกมาจะสูงถึงราคา 1 ลูกควบ 1 ลูกครึ่งก็ตาม แต่ในเกมนัดนี้แอสตันวิลล่าก็น่าจะเป็นฝ่ายเปิดรังเอาชนะโอลิมเปียกอสไปได้ก่อน อย่างน้อยๆในเกมคู่นี้ผมก็ให้จบไปที่สกอร์2-0ครับ ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ ผมก็ขอชี้ชัดไปที่ยูสิงห์พยองขนองชัยครับ และก็มาถึงเกมคู่ที่ 5 ครับ ซึ่งก็จะเป็นเกมคู่สุดท้ายสำหรับในค่ำคืนนี้ โดยทางฝั่งเจ้าถิ่นทัพม่วงมหากาฬฟิออเรนติน่า พวกเขาก็จะเปิดรังทำศึกยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบรองชนะเลิศพบกับทางด้านคลับบรูซจากเบลเยียมสำหรับราคาไม้กั้นที่เปิดมาในเกมคู่นี้ก็เปิดมาอยู่ที่ราคาคือครบลูกครับ ซึ่งถ้าเราจะมาดูสถิติผลงานในการเก็บกินราคาแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังจากเรทราคาที่เปิดมาราคาคือครบลูกแล้ว ทางฝั่งของเจ้าถิ่นฟิออเรนติน่าจากสถานะที่พวกเขาถูกยกให้เหนือกว่า พวกเขาเองก็ยังสามารถเก็บชัยชนะและกินราคาทำกำไรให้นักทุนไปได้ถึง 63% จากทุกรายการที่เปิดมาในราคานี้ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนคลับบรูซเองครับ จากสถานะที่พวกเขาถูกมองว่าเป็นรองที่ราคาคือครบลูก พวกเขาเองก็ยังสามารถทำกำไรให้นักทุนไปได้เพียงแค่ 34% จากเกมที่ลงสนามในทุกรายการที่เปิดมาในราคานี้ครับ และถ้าเราจะมาดูผลงานภาพรวมของทางฝั่งเจ้าถิ่นในตอนนี้ ผลงานจาก 5 เกมที่ผ่านมา แม้ว่าฟิออเรนติน่าจะมีเกมที่แพ้กับทางด้านอตาลันต้ามาเพียงแค่เกมเดียวก็ตาม แต่ทว่ากับผลงานที่ออกมานั้น พวกเขาก็ยังเก็บชัยชนะมาได้เพียงแค่ 2 เกม และก็ยังมีเกมที่เสมอไปอีก 2 เกม ซึ่งกับผลงานใน 2 เกมหลังครับฟิออเรนติน่าก็ยังบุกไปแพ้กับทางด้านอตาลันต้ามาในเกมโคปป้าอิตาเลียมาด้วยสกอร์4-1 แต่พวกเขาเองครับก็กลับมาแก้ตัวได้ในเกมนัดที่ผ่านมา ที่ก็ยังสามารถเปิดรังเอาชนะซัสโซโลไปด้วยสกอร์5-1 ครับ ซึ่งถ้าเราจะมาดูผลงานของทางฝั่งทีมเยือนคลับบรูซตอนนี้ก็ต้องบอกเลยครับว่าผลงานใน 5 เกมที่ผ่านมานั้น ผลงานของพวกเขาก็ยังทำได้ดีเกินคาด เพราะคลับบรูซเองก็ยังสามารถเก็บชัยชนะมาได้ทั้งหมด 5 เกม โดยที่ผลงานใน 2 เกมหลังคลับบรูซก็ยังเปิดรังเอาชนะลาซิ่งเกงมาด้วยสกอร์4-0 และแถมก็ยังปิดท้ายด้วยการบุกไปเอาชนะลาซิ่งเกงมาได้อีก1เกมด้วยสกอร์3-0 ก็จึงทำให้ผลงานที่สำคัญในช่วง 5 เกมหลังนั้น พวกเขาก็ยังยิงประตูใส่คู่แข่งไปได้ถึง 14 ประตู โดยที่ก็ยังสามารถเก็บคลีนชีตมาได้ถึง 4 เกมเลยครับ ซึ่งในเกมนั้นนี้ครับทั้ง 2 ทีมก็น่าจะมาเจอกันด้วยความพร้อมทั้งคู่ โดยทางฝั่งเจ้าถิ่นฟิออเรนติน่าในเกมนัดนี้กุนซือของพวกเขาอย่างวีเซนโซ อิตาเลโนก็น่าจะจัดทัพให้ลูกทีมมาในระบบ 4-2-3-1 โดยที่ในเกมนั้นนี้ครับแกนกลางตัวหลักของพวกเขาก็จะได้ลงสนามกันอย่างครบครัน ไม่ว่าจะเป็นทางด้านอาตู อัลเฟรด ดันแคน คริสตองคูเอเม นิโคลัส กอนซาเลส จาโคโบ โบนาเวนตูรา และศูนย์หน้าจอมเก่าของพวกเขาอย่างทางด้านอันเดเบลอติ โดยทางด้านฝั่งทีมเยือนคลับบรูชครับ จากการนำทัพมาโดยของกุนซืออย่างนิกกี้ฮาเยนก็น่าจะจัดทัพให้ลูกทีมมาในระบบ 4-3-3 โดยที่3ประสานในแดนกลางในเกมนัดนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของฮูโก้เวเทเซน ฮันแฟนเกน ลาฟาเอลยอนิกา และในส่วนของ3ประสานในด้านหน้าในเกมนัดนี้นั้น ก็จะมีทางด้านมิชานสโคลัช อันโตนิโอนูซาและเทียโกโรดิเกสสำหรับไมกั้นในเกมคู่นี้ครับเรทราคาแรกก็เปิดมาอยู่ที่ราคาครึ่งควบลูก แต่ในตอนนี้เองครับราคาก็ได้มีการขยับปรับไหลลงมาเหลือเพียงอยู่แค่ราคาครึ่งลูกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งจากกระแสในการขยับปรับตัวลงมาของราคานั้น ก็ยังคงเป็นทางฝั่งเจ้าถิ่นฟิออเรนติน่าครับที่พวกเขาก็ยังคงได้อัตราการจ่ายราคาค่าน้ำผลตอบแทนที่น้อยกว่า ซึ่งก็อยู่ที่ราคา 1.77 และสำหรับกับกระแสที่ทางในฝากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้ กระแสที่ออกมาก็ได้มีการเอียงไปในทางฝั่งของทีมเยือนและราคาเสมอกันมากกว่าในตอนนี้ แม้ว่าชื่อชั้นของผู้มาเยือนอย่างคลับบรูชนั้นอาจจะดูเป็นรองทางฝั่งเจ้าถิ่นอย่างฟิออเรนติน่าอยู่หลายช่วงตัวในตอนนี้นะครับแต่ถ้าจะว่าด้วยเรื่องของผลงานในตอนนี้แล้วคลับบรูชนั้นก็ไม่เป็นสองรองจากทางฝั่งเจ้าถิ่นอย่างแน่นอน ก็เพราะว่าผลงานของคลับบรูชในตอนนี้ก็น่าจะเป็นสถิติในช่วงที่ดีของพวกเขา เพราะจากการเก็บชัยชนะมาได้ 6 เกมติดต่อกัน ก็น่าจะเป็นการสร้างขวัญกำลังใจและโมเมนตัมที่ดีของทีมได้อย่างแน่นอน ถึงแม้ว่าในเกมนัดที่ผ่านมาครับฟิออเรนติน่าจะเพิ่งเปิดรังระเบิดฟอร์มถล่มซัสโซโลไปได้ถึง 5 ประตู แต่ทว่าในเกมนัดนี้เองครับแม้ว่าเรทราคาจะได้มีการปรับตัวลงมาเหลือเพียงแค่ราคาครึ่งลูกก็ตาม แต่ในส่วนตัวของผมเองแล้วผมก็ยังคงมองว่าเรทราคาที่เปิดมานั้นมันก็ยังคงดูแรงเกินไป เพราะผมเองก็ยังคงมั่นใจว่าคลับบรูชจะต้องบุกมามีอย่างน้อยๆ1คะแนน ออกไปจากรังของทางฝั่งเจ้าถิ่นฟิออเรนติน่าได้อย่างแน่นอนในเกมนัดนี้ครับ ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ ผมจะขอชี้ชัดไปที่ยูคลับบรูชบุกมาอาจเจ้าถิ่นจนจุกแน่นอนครับ ก่อนที่เราจะจบคลิปของเราในวันนี้ เรามาสรุปแนวทางการชี้ชัด ที่ผมและทีมงานก็ได้ฝากให้ไว้เป็นแนวทางก่อนนะครับ เกมคู่แรกครับเชลซีจะเปิดรังพบกับทางด้านสเปอร์ ซึ่งกับแนวทางของผมเองในเกมคู่นี้ก็อยู่ทางฝั่งเจ้าถิ่นเชลซี ต่อทางฝั่งทีมเยือนสเปอร์ไปที่ราคาปอปาตากลม เกมคู่ที่ 2 โรม่าจะพบกับทางด้านเลเวอร์คูเซ่นซึ่งกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ก็อยู่ทางฝั่งเจ้าถิ่นโรม่าโดยก็ให้รองทางฝั่งทีมเยือนเลเวอร์คูเซ่นไปที่ราคาปอปาตากลม เกมคู่ที่ 3 โอลิมปิกมาร์กเซยจะพบกับทางด้านอตาลันต้าซึ่งกับแนวทางของผมในเกมคู่นี้ก็อยู่ทางฝั่งทีมเยือนอตาลันต้าโดยก็ให้รองทางฝั่งเจ้าถิ่นโอลิมปิกมาร์กเซยไปที่ราคาปอปาตากลม เกมคู่ที่ 4 ครับ แอสตันวิลล่าจะพบกับทางด้านโอลิมเปียกอสซึ่งกับแนวทางของผมเองในเกมคู่นี้ก็อยู่ทางฝั่งเจ้าถิ่นแอสตันวิลล่าโดยก็ให้ต่อทางฝั่งทีมเยือนโอลิมเปียกอสไปที่ราคา1ลูกควบ1ลูกครึ่ง เกมคู่สุดท้ายครับฟิออเรนติน่าจะพบกับทางด้านคลับบรูชและกับแนวทางของผมเองในเกมคู่นี้ก็ให้อยู่ทางฝั่งทีมเยือนคลับบรูชโดยก็ให้ลองทางฝั่งเจ้าถิ่นฟิออเรนติน่าไปที่ราคาครึ่งลูกครับ และสุดท้ายครับก่อนที่จะจากกันหากพี่ๆท่านใดมีเกมคู่ไหนที่อยากให้ผมหาข้อมูลหรือวิเคราะห์เพิ่มเติมก็สามารถแอดไลน์มาได้เลยนะครับที่ Line ID @s74 ตัว หรือก็ยังสามารถสแกน QR Code ที่ทีมงานได้ขึ้นให้ไว้ได้เลยนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ฟุตบอลในค่ำคืนนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่องศุภชัยบอลเด็ดกับแนวทางดีๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ